สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะวันนี้ก็อยู่ในแบบพืชปะทะ brainrot อีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งแบบนี้นะครับผมนะก็เขาเรียกอะไรผมก็ได้ทำการแบบเล่นมาค่อนข้างที่จะโหดมากแล้วนะครับทุกคนดูดิ <laughs> เอาตัว secret ผมแบบเต็มหน้ากระดานเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ brainrot นะครับผมนะก็แบบมีตัวแบบก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับแต่ก็ได้อยู่นะครับตัวนี้วิละ20,000เลยนะครับก็ถือว่าแพงมากๆเลยนะแต่ว่าวันนี้นะครับนะผมก็จะมาเปิด lucky มีมนะครับผมนะผมมี11ฟองแล้วก็มี secret อีก1ฟองนะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างนะฮะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะเปิดเลยแล้วกันซึ่งวิธีการหาไอ้เจ้าตัวนี้นะครับนะก็คือ AFK นะครับทุกคน AFK เอาให้มันโหดๆอ่ะเอาง่ายๆคือแบบหาตัวให้โหดๆแล้วก็ AFK ไว้ทั้งคืนนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองเปิดดูนะอันนี้คือเป็นแค่ ระดับกระจอกป้านี้เดี๋ยวไปดูกันผมได้อะไรวะ โอ้โหได้ฉลามไม้อีกแล้วทุกคนผมมี10กว่าฟองอ่ะลองดูอ่ะ ไม่มีตัวอะไรดีๆบ้างในนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ผมมีระดับ secret อยู่อุ้ย อะไรไม่รู้ตัวกล้ามม่วงอ่ะ <laughs> เฮ้ยผมตั้ง auto sell ไว้เปล่าวะโอเค มันยังเข้ากระเป๋าอยู่ฮะ มันเหมือนจะไม่มีตัวอะไรดีเลยนะในนี้ทุกคน มีปะไม่เห็นแบบมีลุงมีอะไรเลย โอ้โหได้ตัวนี้ จำไป2ตัวละ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา EVO ด้วยนะครับนะไม่ใช่ EVO ดิมาอะไรวะ rebirth ด้วยนะครับนะทุกคน ก็ เตรียมตัวของหายหมดตัวอีกแล้ว อุ้ยตัวนี้ เหมือนจะได้ยากอยู่ โอ้โหฉลามยาวเลย <laughs> ฉลามม้า เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดถ้าเราแบบ rebirth ไปนะครับไอ้พวก lucky มีมันพวกนี้มันก็จะหายไปด้วยนะทุกคน ผมก็เลยต้องรีบมาเปิดก่อน โอ้ไม่ได้ตัวอะไรดีๆเลยฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดเอ้าเหลืออันสุดท้าย โอเคก็เหมือนจะไม่มีตัวอะไรดีๆเลยนะในนี้เดี๋ยวดูดิวิละ 1,200อย่างเงี้ยกระจอกอยู่นะจริงๆ โอเคเดี๋ยวมาดู ระดับ secret กันดีกว่านะไข่แดงนะครับผมนะทุกคนผมบอกเลยว่าน่าจะมีตัวโหดๆหรือเปล่าฮะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องมาลองดูกันนะครับผมทุกคนนี่ประมาณนี้ โอ้โห โอเค ปรับเขาให้โอ้ตัว secret ทั้งนั้นเลย ปรับเขาให้โอ้ได้วัวอ๋อมันก็จะสุ่มพวกตัว secret มาให้หรอไอ้พวกนี้ผมมีแล้วนะครับผมนะทุกคน อ๋อประมาณนี้นะครับผมนะก็ มาให้ดูของปากของคอนะเดี๋ยวผมจะมาทำการ EVO เลยเอ้ยแต่ว่า rebirth ไปมันของหายหมดด้วยว่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ ลอง ดึง ปุ๊บ ผมอยากจะรู้ว่าเอาไปรวมปุ๊บแล้วมันจะ มันใช้พืชอะไรฮะอันนี้ ลองดูดิ ใช้ brainrot อะไร อ๋อไม่สามารถ เอ้าทำไมมะเขือเทศไม่สามารถฟิวชั่นได้อะทุกคน เดี๋ยวลองแครอทดิ ทำไมแครอทเอ้ยทำไมมะเขือเทศไม่สามารถที่จะฟิวชั่นได้ อุ้ยอันนี้ได้ฮะโอ้ใช้ปลาฉลามครับฉลามตัวน้อยฮะ3ตัวมีปะ ผมจะมีอยู่มะ มีปะวะ อันนี้นี่แต่มันติดทองอ่ะ น่าจะได้แหละ คือยังไงผมก็ต้องแบบเสียนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ผมก็เลยเอาไปเลยแล้วกันนะเพราะผมจะ rebirth นะทุกคน อยู่ไหนแล้ววะ มันชื่ออะไรนะทุกคน <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้โอ้โหตัวลับผมแบบเยอะมากอะทุกคน secret อะดูดิ นี่ แต่ติดทองน่าจะได้อยู่นะ ไป ฟิวชั่น ป้าบเขาให้นะ7นาทีนะครับผมโอเคฮะระหว่างนี้ผมก็จะทำการ rebirth เลยนะครับนะทุกคน เอ้ามันต้องการตัวนี้เหรอโอ้โหในการ rebirth โอ้โหกูเอาไปรวมแล้วยกเลิกได้ป่าวะ ยกเลิกไม่ได้ <laughs> โอ้กูแม่งเอ้ยไม่ได้เลย โอ้ยโอเคฮะตอนนี้มันกำลังรวมร่างกันเสร็จแล้วนะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวดูกันได้อะไรวะ โอ้ผมแบบเสียดายมากเลยลืมดูนะครับผมนะทุกคนแบบว่าเอ้า โอ้ยได้แครอท <laughs> มา3ตัวตัวเล็กนะครับผมนะตัวเล็กตัวน้อยเฮ้ยน่ารักอยู่นะทุกคน <laughs> โอเคซึ่งโอ้ผมเสียดายมากเลยทุกคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ผมกะว่าที่อีโวนะครับนะแต่ผมลืมดูนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันต้องใช้ไอ้ปลาฉลามตัวน้อยตัวนี้ด้วยนะครับ มันชื่ออะไรวะ อันนี้เหรอทุกคนโอ้วิละ40,000นะครับนะขึ้นมาก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่า มันเสียดายตรงที่ว่าเราอีโวไปมันก็ต้อง reset หายไปนะครับอันนี้ผม พลาดจริงนะอันนี้เสียดายมากเลย ใส่แทนตัวอะไรดีนี่ 3,500 2,500 1,200 อะตัวนี้ โอ้เสียดายจริง เอ้า โอเคปิงอะ เอ้า โอเค โอ้โหอันนี้แบบได้ตังค์แบบเยอะมากทุกคนแต่ว่าได้ตังค์เยอะแล้วไงเดี๋ยว EVO ไปเอ้ยเดี๋ยว rebirth ไปก็หายหมดอยู่ดีนะครับอันนี้เสียดายมากเลยอะ เฮ้ยเสียดายจริงนะเนี่ยผมแบบ <laughs> ไม่น่าพลาดเลยทุกคน น่าจะลืมน่าจะเช็คดูก่อนนะครับอันนี้ โอ้เสียดายมากอะ ก็ถือว่ามันก็ได้ตัวโหดอยู่นะ หรือเปล่า มันผมจะได้อันนี้มาด้วยนะทุกคน เมล็ดเห็ด นี่ไง1อันปลูก สักที่หนึ่งก็แล้วกันปลูกตรงนี้ก็แล้วกันนะ ใกล้ๆกัน โอ้ผมรู้สึกผมเสียดายมากเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูเห็ดกันดีกว่านะว่าเห็ดมัน เขาเรียกว่าอะไร โหดหรือเปล่าฮะ เฮ้ยทุกคนมันเหมือนมา สวยอุ้ยอยู่ในคลิปก็มานะครับผมนะทุกคน อ้าวแล้วงี้ผมก็ EVO ต่อเลยดิผมชอบติดคำว่า EVO ฮะ <laughs> ผมก็ rebirth ต่อเลยดิอย่างงี้ทุกคนโอ้แล้วผมเพิ่งแบบทำไปด้วยนะประเด็นอะโอ้เสียดายมากเลยแม่ง <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับนะทุกคนถือว่า เริ่มต้นในชีวิตใหม่นะครับทุกคนก็อันนี้ luck ผมมีประมาณ 5.1 ใช่ไหมผมลอง rebirth ดูว่าผม rebirth ปุ๊บ luck ผมจะเพิ่มไหม หายหมดโอ้ก็ขึ้นเป็น 5.3 นะครับ luck ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเอาจริงๆ โอ้หายหมดเลยสิ่งที่ผมทำไปโอ้โห ทำไมมันต้องให้ตัวนี้หายด้วยวะไม่เข้าใจวะ ไม่เปิดตัว ก็คือหายก็คือหายจริงเลยนะทุกคนหายหมดเลย ก็นั่งเริ่มต้นใหม่ฮะอันนี้ เสียดายมาก ดูดิโอ้ไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยสักอย่างในตัวฮะ เริ่มใหม่ครับ <laughs> ถือว่าให้ดูกันละกันนะครับนะทุกคนก็วิละ 40,000 ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะไอ้ตัวนั้นนะ ถ้าเรา อีโวไปอีกก็จะได้แบบ มีตัวอะไรมาดีๆไหม รักคูณ10มาละ โอ้เป็นตัวนี้อีพิก ไม่มีตัวดีๆเลย ตังก็หายประเด็นอะทำไมต้องเอาตังค์ให้หายด้วยวะงง เฮ้ยทุกคนเห็ดผมโตแล้วทุกคนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า damage เป็นเท่าไหร่ฮะมันเป็น 12,000 นะอันนี้ขนาดอันเล็กนะทุกคนตัวเล็กนะมันเป็น 12,000 ฮะทำไปเล่นไป แถวนี้แบบ damage แบบโหแถวนี้ damage แบบมหาศาลมากอะทุกคน <laughs> โอเคก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะก็ถือว่ามา EVO นะมาแบบอัปเกรดนะครับนะก็จะมีบอสมาด้วยนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะฮะร้าน Nemo Shop นะสำหรับใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงโหดๆนะใน map grow a garden ผมแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะครับผมนะก็มีบริการรับ gift game pass ทุก map ด้วยนะครับผมนะรับฟาร์มทุก map เช่นกันนะสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye